ออกมาตาออกมาวิ่งไม่ทันนั่นน่ะถ้ามันวิ่งมาน่ะ
ไม้งามเพียบครับคุณผู้ชมครับและตำรวจ 20 นายครับเป็นตำรวจชุดเผชิญเหตุจากสภ.เมืองอุดรธานี 20 นายไปควบคุมตัวคนคนเดียวคือนายโอครับหรือว่านายกัสกรอายุ 39 ปีนะครับเนี่ยครับใช้อุปกรณ์ไม้งามกรูเข้าไปล็อกตัวนายโอนะครับขณะที่ตัวนายโอเนี่ยกำลังกระโดดออกจากรั้วบ้านหวังจะหลบหนีครับหลังจากตัวนายโอเนี่ยก่อเหตุอย่างที่คุณปิ๊กบอกไปใช้มีดพระครับฟันหัวนางทองสุขอายุ 79 ปีซึ่งเป็นย่าของนายโอเนี่ยแหละครับแล้วก็ เป็นพี่สาวของย่าแท้ๆเนี่ยนะฮะเสียชีวิตหน้าโรงเก็บของครับที่บริเวณบ้านพักในพื้นที่ตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่เป็นภาพของทางนางทองสุขนะฮะหรือว่าขออนุญาตเรียกย่าทองสุขแล้วกันเนี่ยนะครับซึ่ง เอาจริงๆแล้วครับคุณผู้ชมคลั่งอ่ะ เนี่ยฮะมีภาพวงจรปิดอีกฮะคุณผู้ชมดูว่าดูตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายโอเนี่ย ยังถือมีดไล่ฟันชาวบ้านครับที่ร้านอาหารตามสั่งห่างจากบ้านพักประมาณ 100-200 เมตรและนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านฝั่งตรงข้ามจับภาพไว้ได้ครับ
โอ้ต่างคนต่างวิ่งหนีเลยนะฮะ
ชาวบ้านก็วิ่งหนีก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าไม่รู้ว่านายโอเนี่ยจะมาฟันโดนไหมและที่สำคัญก็คลั่งนะครับขณะเดียวกันเหตุการณ์นี้นอกเหนือจากญาติทองสุขเสียชีวิตแล้วนะครับมีชาวบ้านและญาติบาดเจ็บ5คนครับในจำนวนนี้เป็น นางประภาสนาสินสร้อยครับอายุ70ปีครับหรือว่ายายประภาสเนี่ย คือเป็นชาวบ้านที่ปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านที่เกิดเหตุฮะไม่รู้อีโนอีเนเลยครับยายประภาสถูกฟันนิ้วมือขวาหวิดขาด3นิ้วฮะและถูกฟันที่ศีรษะ1แผลตอนนี้ยายประภาสนะฮะคนสุดท้ายเนี่ยที่เราทำให้คุณผู้ชมดูกราฟิกเนี่ยนะฮะอาการสาหัสครับล่าสุดทีมข่าวรายงานว่าตอนนี้ยายประภาสยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับและอาจจะถึงขั้นต้องผ่าตัดสมองเลยนะฮะ เนี่ยฮะดู พฤติกรรมของนายโอคลั่งถึงขนาดเอาทีมงานเอากราฟิกขึ้นมาอีกทีนึงฮะนอกจากว่าฆ่าญาติตัวเองแล้วเนี่ยนะฮะใครอีกบ้างเมียของผู้ก่อเหตุก็คือเมียนายโอก็บาดเจ็บ นะฮะแล้วก็เนี่ยฮะ มีอีกนะฮะมีย่ามาลีฮาย่าแท้ๆของผู้ก่อเหตุก็บาดเจ็บ ชาวบ้านอีก3แล้วนางประภาสฮะก็คือยายประภาสเนี่ยนะฮะที่ขี่จักรยานเขียวมาเนี่ยไม่รู้อีโนอีเนเลยฮะ บาดเจ็บสาหัส เนี่ยฮะความคลั่งของนายโอเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ เอาอย่างนี้คุณผู้ชมตำรวจถามนายโอหลังจากเอาไม้งามไปเนี่ยนะฮะ20 นายเนี่ยไปช่วยกันเนี่ยนะฮะคุมตัวนายโอ งงฮะแล้วทำหน้าบอกว่าจำไม่ได้ว่าทำอะไรลงไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งฆ่าย่าตัวเองเสียชีวิต ไปฟังช่วงนี้ครับคุณผู้ชม
ผมลืม
บ่รู้ตัวเลยบ่
ผมบ่ได้รสชาติบ่ได้อิหยังบ่ได้อิหยังทั้งสิ้นเลยมันตัดเขาตัดหมดเลย
ได้ รู้ว่าเจ้าของขายย่าตาย
เอ้า
ย่าตัวเองน่ะเสีย
เหรอ
บาดเจ็บถึงหลายคนน่ะจำอะไรได้ไหม จำได้ไหม
จำอะไรไม่ได้เลย
เราเล่นยาเปล่าเนี่ย
ไม่
ไม่เล่นเลยบ่
ไม่เล่นเลย
จำอะไรไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เนี่ยเห็นไหม
ฆ่าหญ้า
ลืมเลย
ประสาทแข็งมันก็เลยมีจิตหลอน
เจ้าหน้าที่ถาม
จำไม่ได้
จำไม่ได้ฮะเข้าใจว่าฆ่าหญ้าคือต้นหญ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่คือตำรวจเนี่ยต้องการถามบอกว่าฆ่าย่าทองสุกหรือเปล่านะคือแต่ตอนนั้นเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าจำไม่ได้
เพิ่งมีเนี่ย
ยังถามตำรวจกลับเลยบอกว่าอ้าวเหรออะไรประมาณแบบนั้น
เป็นไฟ
โอ้แล้วบอกไม่ได้กินไม่ได้
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เล่นยาด้วยนะฮะ
มันมีที่มาที่ไปฮะคุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้บอกว่าเราพูดคุยกับตัวของเมียในโอครับนางสาวออมปริยาคนนี้ก็ถูกทำร้ายเป็นแผลแตกที่จมูกเหมือนกันเนี่ยแหละครับเล่าลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังทั้งน้ำตาเลยคุณผู้ชมฮะต้องบอกแบบนั้นบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย เมียของในโอเล่าให้ฟังบอกว่าผัวของเธอเนี่ยไม่ได้นอนมา2 คืนจนอาการกำเริบครับ มีอาการหลอนขึ้นมาเห็นปลิงเห็นแมงมุมในห้องน้ำ แล้วก็ถือเสียมเนี่ยไปขุดหาเขียดรอบบ้านหลังจากนั้นคุ้มคลั่งนะครับถือมีดกระโดดข้ามรั้วหน้าบ้านไล่ฟันชาวบ้านที่ร้านอาหารตามสั่งอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะ ก่อนที่ย้อนกลับมาเจอนางประภาสกำลังปั่นจักรยานผ่านมาพอดีก็ใช้มีดไปฟันนางประภาสเนี่ยเจ็บสาหัสไปอีกคน ขณะเดียวกันครับในโอเนี่ยก็กลับเข้ามาในบ้านตัวเองแล้วก็ใช้ด้ามเสียมเนี่ยตีแขนขวาแล้วก็ท้ายทอยของย่ามะลิย่ามะลิเป็นย่าแท้ๆของในโอเองด้วยนะครับ คือทำให้ย่ามะลิเนี่ยต้องอุ้มหลานชายวัย3 ขวบเข้าไป ซ่อนตัวอยู่ในห้องนอนเลยนะครับเข้าไปหลบอยู่ในห้องอ่ะ จังหวะนั้นครับ นางออนปิยาครับเมียของนายโอเนี่ยเข้ามาขวางผัวตัวเองครับ โดนนายโอศอกแล้วก็เตะกลับมาจนดั้งหักเลยฮะคุณผู้ชมครับก็เลยรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือ พอกลับพบว่าตอนนั้นนะฮะ
ไม่
กลับไปดูในบ้านอีกทีหนึ่ง
สูบบุหรี่ไม่
ผัวตัวเองเนี่ยใช้มีดฟันย่าทองสุกตายไปแล้วครับ แล้วหลังเกิดเหตุครับตำรวจและญาติเข้าไปเกลี้ยกล่อมในโอให้ใจเย็นๆแต่ในโอเนี่ยก็ใช้มีดพระทุบกระจกประตูบ้านแตก
เป็นไฟ
ฟันต้นไม้ในบ้านพังเสียหายไปหมดนะครับ
แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แล้วก็กระโดดรั้วออกจากบ้านไป นึกว่าจะหนีไปรอดครับแต่ตำรวจเนี่ยมาดักรออยู่ที่หน้าบ้านกันเยอะแล้วนะฮะสุดท้ายก็หนีไปไม่รอดเนี่ยแหละครับไปฟังเสียงเมียของในโอผู้ก่อเหตุนิดหนึ่งครับ
เก็บแมง ก่อนที่จะก่อเหตุมันมีอาการหลอนคือเขาของน้ำก็ไปเห็นปิง แมงมุมก็ไปหาเก็บแมงมุมไปค้นไปลื้อเหมือนประสาทมันจิตมันหลอน มันไม่ได้หลอนยา บัดที่นี่สุดท้ายที่สิขึ้นก็คือไปซื้อเสียมสิไปขุด เขียด ขุดเขียดกระโดดขามหัวมาขุดเขียดในเลนไปอาละวาดผู้นั้นผู้นี้หลังจากนั้นก็เลยเป็นหนังสี่เลยคุมเจ้าของบ่อยู่
ไม่ได้มีเรื่องของการเสพยาหรือว่าเรื่องของสารเสพติดนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ประเด็นนี้น่าสนใจพอเจ้าหน้าที่ไประดมค้นในห้องนอนของนายโอครับพบยารักษาอาการทางประสาทจริงแล้วก็เนี่ยฮะมีใบรับรองการรักษาอาการนะครับแต่แน่นอนครับคุณผู้ชมแม้เดี๋ยวนี้คนดูข่าวก็บอกว่าเอาอีกละพอเสนอข่าวแบบนี้ป่วยเป็นโรคนู้นป่วยเป็นโรคนี้ต่างๆตำรวจเองเขาก็เก็บหลักฐานตรงนี้นะฮะเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ตามขั้นตอนซึ่งเบื้องต้นแน่นอนครับฆ่าย่าตัวเองก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้โดยเจตนาแล้วก็มีคนบาดเจ็บเมื่อกี้เราทำกราฟิกให้ดูเยอะเลยทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับผม
ครับคุณผู้ชมฮะคือผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับลุงของนายโอครับคุณแนนสิกิติเกิดมงคลผู้สื่อข่าวศูนย์ข่าวภาคอีสานช่อง8เนี่ยนะครับไปพบกับลุงสุบินครับลุงสุบินเป็นลุงของตัวในโอผู้ก่อเหตุครับที่เดินทางมาช่วยเตรียมจัดงานศพของย่าทองสุขเนี่ยนะครับเปิดใจให้ฟังบอกว่า
ครับ
คือตัวของในโอเนี่ยมาอยู่กับย่าที่บ้านหลังเกิดเหตุตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่าพ่อแม่ของไอโอเนี่ยมันแยกทางกัน ที่ผ่านมานะครับตัวในโอหลานคนนี้ไม่ได้เป็นคนรุนแรงไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ได้เสพยาแต่มีโรคประจำตัวอย่างหนึ่งก็คือโรคลมชักคุณผู้ชมครับก่อนเกิดเหตุนะครับตัวของลุงสุบินบอกว่ารู้มาว่าในโอทะเลาะกับเมียที่บังคับให้กินยาประจำตัวแต่ในโอไม่ยอมกินครับเชื่อว่าการที่ไม่ยอมกินยาต่อเนื่องก็เลยทำให้เกิดอาการหลอนขึ้นมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ พอมันเกิดเรื่องขึ้นมาแบบนี้ลุงสุบินบอกว่าลุงก็เสียใจนะ ก็เชื่อว่าวิญญาณของย่าทองสุขเนี่ยยังไม่ไปไหนหรอกนะครับเพราะว่าน่าจะยังมีห่วงอยู่ เดี๋ยวทางครอบครัวเองจะเตรียมนิมนต์พระมาทำพิธีถอดถอนดวงวิญญาณให้ย่าทองสุขน่ะไปสู่สุคตินะครับแล้วหลังจากนี้ไปครับลุงสุบินบอกว่าถ้าหลานออกจากคุกมาได้เนี่ยก็คงจะไม่ให้อยู่บ้านหลังนี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะทำร้ายผู้คนในบ้านอีกนะครับรวมไปถึงบอกว่าก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเอาผิดตามกฎหมายให้ถึงที่สุดแล้วกันนะครับไปฟังเสียงลุงสุบินลุงของตัวในโอผู้ก่อเหตุนิดนึงครับ
ในเวลานี้เนาะทุกคนก็บอกว่ารับไม่ได้รับไม่ได้แต่คือ จะไม่มีใคร เอาเรื่องดำเนินการอะไรก็ไม่แต่จะไม่ให้อยู่บ้านที่บ้านนี้อีกแล้ว
ครอบครัวจะมีพิธีถอดถอนวิญญาณใช่ไหมคะ
กำลังครับกำลังไปรับพระมาครับเดี๋ยวนี้ครับเมื่อวานที่ผมไป เอาน้ำไปแล้วก็จุดธูปขนลุกเลยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ขนลุกเห็นไหมแต่ว่าแกยังอยู่นี่อยู่เพราะผมรู้สึกว่าผมสัมผัสอยู่
ขณะเดียวกันครับประธานชุมชนนาคาวิชัยนายจรูญสินทรอายุ55 ปีครับบอกกับคุณแนนสิกิตีบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยมีเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์ขณะที่นายโอกำลังทำร้ายย่าทองสุขนะครับแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาห้ามเข้ามาช่วยเพราะว่าหวาดกลัวก็กลัวจะถูกฟันเหมือนกันเนี่ยนะครับหลังเกิดเหตุชาวบ้านในชุมชนหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากให้จำคุกนายโอ ไปนานๆเลยอันนี้ชาวบ้านบอกครับแล้วบอกไม่ขออยากให้กลับมาอยู่ในชุมชนด้วย คือไม่ให้อยู่ชุมชนนี้แล้วครับเพราะว่าหวั่นจะก่อเหตุซ้ำนะครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม